เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สงสัยอะไร เราเก็บเวลาช่วงนี้ไว้สำหรับชดใช้หนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่มีคำถามมีความเห็นเข้ามาเยอะดีกว่า
อืม ค่ะถามกันมาเยอะพอสมควร
นะครับนะครับ ที่จริงนะเราตั้งใจจะเปิดความรู้สึกลึกๆของคุณอนุสรณ์จิรพงศ์สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสปท
อ๋อ สปท
ที่ สังคมตั้งคำถาม
เยอะมากเลยนะ เป็นเรื่องเป็นราวกลับไปกินข้าว
เยอะมาก แค่ถูก แค่ถูกเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารเรียกป๋า
เออ
จะตบหน้าตบหัวเคกบาลของเด็กเสิร์ฟก็แล้วแต่
เออ เด็กเสิร์ฟไม่ยอมอ่ะ
มันก็ ทีนี้เด็กเสิร์ฟมันไม่ยอมมันไปแจ้งความก็เกิดเรื่องกันขึ้นมา
ไปแจ้งความอ่ะ ใช่
แต่แต่แต่เดี๋ยวพักไว้ก่อนมาชดใช้หนี้กันตรงนี้ก่อน
เออ
เอ่อเรื่องที่ไทย พี บี เอส ในที่สุด confirm ว่าไทย พี บี เอส เอาเงินสดรอจ่ายหนึ่
อืม
งร้อยเก้าสิบล้านบาท
ไปซื้อหุ้นกู้
ไปลงทุนซื้อหุ้นกู้ของบริษัท ซี พี เอฟ ในเครือ ซี พี
ค่ะ
มีคำอธิบายเยอะ
อืม
ทำไมอะไรอย่างไร
ผ่านขั้นตอนอะไรยังไงก็อธิบายให้เราฟังกันไป
นั่นก็ว่ากันไปคราวนี้ก็มีความเห็นและมีข้อมูลจากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้ามาก็เยอะอย่างเช่นอย่างเช่น
ใช่เขาก็ตั้งคำถามและข้อสงสัย
อย่างเช่นการลงทุนซื้อตราสารหนี้ของไทย พี บี เอส ครั้งนี้ใครได้คอมมิชชั่นทางอ้อมหรือแอบแฝงเงินทอนคืนทางใดทางหนึ่งหรือไม่
เออ หรือไม่
ท่านเห็นว่าควรตรวจสอบเชิงลึกหรือไม่ครับโอเคนี่เป็นเป็นเป็นความเห็น
อืม
ในเชิงเสนอแนะให้มีการตรวจสอบว่ามีใครได้คอมมิชชั่นจากการขายหรือไม่แต่บางทีนะ
จากการขาย เอ่อการซื้อซื้อหุ้นกู้ตัวนี้
คุณปริญญาด้วยความเคารพนะฮะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตั้งคำถามในเชิงในเชิงลบกับคุณหมอกฤษดาหรือผู้บริหารของไทย พี บี เอส เลย
ค่ะ
ใจเย็นๆนิ่งๆติดตามข้อมูลไปเรื่อยๆแต่ถามว่าควรตรวจสอบหรือไม่มันก็ควรอะ
อืม อืม
ผมรู้เลย
<chuckles>
คุณปริญญาคิดอะไรอยู่นะโอเค
เออ ข้อความหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง
อืม
อ่ะว่าอย่างไร
เขาบอกว่าฟังที่ไทย พี บี เอส ชี้แจงเรื่องหุ้นกู้ของ ซี พี เอฟ ผู้ชี้แจงคงไม่เข้าใจอย่างชัดเจน ถ้าลงทุนในหุ้นกู้แล้ว ถือไม่ถึงวันครบกำหนดจะต้องขายออก ก็มีโอกาสจะขาดทุนจากราคาขายได้ เพราะราคาตลาดของหุ้นกู้จะขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยของตลาดการเงิน
อ๋อมันก็จริงนะ
ก็ใช่ช่วงนั้น
ผมก็ได้ยินนะ ว่าราคาตราสารหนี้เอกชนที่มันสะพัดเปลี่ยนมือกันในตลาดมันไม่ได้แปลว่าราคามันจะนิ่งหรือราคามันมันจะขึ้นตลอดเวลา
อืม
ถูกไหมฮะ
ถือแล้วมันไม่ค่อยดีก็ขายอ่ะ
ก็คือคือราคาของหุ้นกู้ในตลาดเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงได้นะ
ตามตลาดหุ้น
มันขึ้นขึ้นลงลงถูกต้องขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยของตลาดการเงินเงินรอจ่ายต้องลงทุนในทรัพย์สินที่ปลอดภัยเช่นพันธบัตรรัฐบาลตั๋วเงินคลัง
อืม ค่ะ ตั๋วเงินคงคลังอืม
ตั๋วเงินคลัง
เงินฝากธนาคาร
เงินฝากธนาคารตราสารหนี้ของรัฐวิสาหกิจเท่านั้น
เพราะของรัฐไงกับรัฐวิสาหกิจไม่มีทางล่มสลายแน่นอน เพราะอืม
ทีนี้ทีนี้อย่างนี้ครับเจ้าของความเห็นเขายืนยันนะว่าหุ้นกู้ซื้อๆขายๆหมุนเวียนกันในตลาดตราสารหนี้มีโอกาสขาดทุน
อืม ถ้าขายก่อนหรือช่วงนั้นตลาดอาจ
เพราะ เพราะเพราะราคา หุ้นกู้
ขึ้นลง
ราคาตราสารหนี้มันไม่ได้นิ่ง
เออ มันก็ขึ้นลงใช่ไหม
อย่างนี้ถ้าเงินจ่าย ต้องใช้ในหนึ่งปีแต่อายุตราสารหนี้ ซี พี เอฟ มากกว่าหนึ่งปีเมื่อครบหนึ่งปีก็ต้องขายหุ้นกู้ในตลาดตราสารหนี้ถ้าเช่นนั้นดอกเบี้ยในตลาดการเงินขยับราคาหุ้นกู้ ซี พี เอฟ ที่ขายได้ก็ลดลงอาจขาดทุนได้อันนี้ผมก็เป็นก็ก็เป็นข้อมูลนะ
อืม
ในเชิงความเห็นนะซึ่ง ภูมิรู้ของเราสองคนไปไม่ถึงเราไม่กล้าเอออด้วย
อืม ค่ะ
เอาเป็นว่าแสดงความเห็นมาเราก็ส่งต่อไป
ก็เป็นความ ส่งต่อให้นะคะ
ประมาณนั้นนะครับ
หรือใครมีข้อมูลตรงไหนนะคะ ที่มีประสบการณ์ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ค่ะ
เออ เอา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  ถ้าฉะนั้น
อ่ะ จะสลับมาอะไรไหม
ถ้าฉะนั้นอย่างไรครับสื่อสั้นๆอย่างไรครับ
อืม
ครับครับโอเค
มาเรื่องนี้ก่อนไหม
เรื่องเอาสีสัน
อืม
เอาสีสัน
อ่ะ สีสันก่อน สีสันก่อน
สีสันก่อนมันสีสันทั้งคู่อ่ะ
อืม ก็สีสันสักเรื่องแหละ คุณดนัยเลือกมาเลย
<laughs>
<laughs> จะเอาสีสันเรื่องไหน
เอาอย่างนี้ เอาสีสันสักเรื่องใช่ไหม
อืม อ่ะ สีสันสักเรื่องจัดมา
เอาเรื่องหนึ่งก่อนนะ
ค่ะ
เออเอาเรื่องอะไรดี อ่ะไปดูคลิปก่อนดีกว่าไปดูคลิป
อืม อะไรอย่างไร
เรียกป๋าได้ไง
<laughs> เหรอ
ไปดูคลิปกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากันเชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะแล้วปล่อยเสียงให้คนฟังวิทยุได้ได้ฟังเต็มๆด้วยนะฮะ
เออเรียกป๋าได้ไง
น่าจะได้อยู่ ได้ตัด เดี๋ยวลอง ไลน์มันนาทีสองนาทีไม่ใช่เหรอ แป๊บเดียวเองไม่ไลน์ น่าจะได้อยู่ ได้ตัด
มันเห็นแป๊บเดียวจริงๆนะ
นาทีสองนาทีไม่ใช่เหรอ
เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่เก้าอี้ แล้วก็มีเด็กคนเดินเข้ามาทำพี่นอกพี่เทาลงไปแล้วเหมือนมีมือแบบสะบัดไปเขกกะโหลกอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เฮ้ยรู้สิดูให้ดีดูให้ดี
เห็นเห็นเท่านั้น เห็นเท่านั้น
ดูให้ดี
อ่า นี่นะดูอีกครั้ง
อ๋อ
นี่ใช่ไหม
สะบัดหลังมือเลย
อืมนิดนึงไปจะไปเขกกะโหลกหรือหลังมือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ไปโดนส่วนหัวของ คนที่เนี่ยแหละ
นะนะ
น้องผู้ชายที่เดินเข้ามาเนี่ยเด็กเสิร์ฟเนี่ยแหละ
คลิปตัวนี้มันสั้นมากนะ
อืม
คนที่นั่งอยู่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านอาหารร้านหนึ่งที่อยู่ในซอยอารี
ใช่ค่ะ
ซอยอารี
ซอยอารีนั่นแหละค่ะ เมื่อวันที่สิบค่ะ เหตุเกิดขึ้นณวันนั้น
ผู้ชายที่นั่งอยู่เป็นชายสูงอายุที่นั่งอยู่ผมขาวๆนะ
ค่ะ
ซึ่งในเวลาต่อมาก็รู้ว่าชื่อคุณอนุสรณ์ จิรพงศ์ เป็นสมาชิกสภาสปท
ค่ะ สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปทเนี่ยแหละ
ถ้าเช่นนั้นถ้าเช่นนั้นตามคลิปคุณอนุสรณ์ก็น่าจะเข้าไปในร้านนั้นในฐานะ
ลูกค้า
ลูกค้า
ไปรับประทานอาหารไง
ในจังหวะที่เรียกเช็คบิลก็มีเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งชื่อ
อืม
ชื่อ
นี่นะคะ
มีเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งก็ คงเข้าไปเอ่อเอาบิลไปส่ง
ชาติอรงกรนินยานค่ะ นายชาติอรงกรนินยานอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ก็เด็กเสิร์ฟคนนี้ชาติอลงกรณ์ก็ก็ก็คงเอาบิลไปส่งนะว่าเท่าไหร่ประมาณนั้น
อืม หรือเข้าไปอะไรสักอย่าง อืม
ทีนี้ในเวลาต่อแต่ตามคลิปเนี่ยเห็นชัดเลยว่าผู้สูงอายุก็คือคุณอนุสรณ์ จิรพงศ์เนี่ยสะบัดมือ
สะบัดมือขึ้นมาแล้วอยู่ตรงส่วนหัวหรือศีรษะของเด็กคนนี้แหละ
สะบัดมือแรงนะฮะ บริเวณหัวหรือศีรษะหรือใบหน้าผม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 ก็ก็ภาพก็แหมมันมันบังมุมกล้องอยู่นิดเดียวไม่งั้น
อะไรสักอย่าง มันเร็วด้วย
มันจะได้เห็นภาพว่าว่าว่าเขหัว
หรือว่าตบ
ตบหน้า
บ้องอะไรเงี้ย
หรือหรือสะบัดหลังมือใส่หน้า
ไม่รู้แต่รู้ว่ามือสะบัดแล้วโดนส่วนหัวของน้องเขาอะ
ส่วนหัวส่วนหน้าอะไรก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเด็กเสิร์ฟร้านอาหารร้านนี้ไปแจ้งความถูกทำร้ายร่างกายไม่ยอมก็ก็เกิดเรื่องกันขึ้นมา
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไปแจ้งความ อืม
ซึ่งในเวลาต่อมาคุณอนุสรณ์ จิรพงศ์ก็ก็บอกกับผู้สื่อข่าว
มีคำอธิบายนะอืม
มีคำอธิบายนะ
อืม
บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ตบหน้า
แค่ใช้หลังมือแบบเขกศีรษะพนักงานคนนี้เท่านั้นเอง
แค่เขกหัว
อืม
สั่งสอนอย่าเรียกป๋า
ตักเตือนอย่ามาเรียกป๋าไม่ชอบนะ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
เรียกป๋าดนัยได้ไหมคะ
ได้
อ๋อไม่โกรธนะ ไม่เขกหัวหนูนะ
ไม่โกรธ
โอเค
ไม่โกรธ
<laughs>
เรียกหมาแก่ว่าป๋าเนี่ย
ชอบเลย
เป็นจะเป็นความภูมิใจในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตถูกเรียกป๋า
ดูมันภูมิฐานขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาถูกใครเรียกป๋าเนี่ยมันมีหลายอารมณ์หลายหลายอารมณ์นะ
อ่ะ อ้าวเหรอ มันจะดูภูมิฐานดูเหมือนมีตังค์อ่ะ
บางอารมณ์เนี่ยถูกเรียกป๋ารู้สึกมันมันพาวมันภาคภูมิ
โหดูมีตังค์
ดูมีตังค์
<laughs>
แต่อีกแต่อีกอารมณ์หนึ่งอีกดราม่าหนึ่งเวลาถูกใครถูกเด็กเรียกป๋า
ทำไมคะ
มันมีความรู้สึกลามกอย่างไรไม่ทราบ
อ๋อเหรอคะโอ้ยคิดไม่ถึงตรงนั้นค่ะ คิดว่าดูมันภูมิฐานค่ะ
เออเออเออเอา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 
<laughs> เออ อ่ะ แล้วยังไง
โอ้เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมา ก็ที่จริงเราเราได้นัดหมายให้คุณอนุสรณ์เปิดใจแก่สังคมนิดนึง
ค่ะ
แต่เมื่อสักครู่คุณอนุสรณ์ก็ต่อสายเข้ามาบอกว่าขอตัวเถอะแค่นี้ก็ช้ำแล้ว
ขอปฏิเสธ เออ
แค่นี้ก็ช้ำแล้ว
มันเป็นประเด็นว่อนไปทั่วแล้วเป็นข่าวเป็นข่าว แล้วก็ภาพในโซเชียลก็ไปไกลพอสมควร
แต่คราวนี้
แล้วจะจบอย่างไร
คราวนี้คราวนี้มันก็เกิดประเด็นจริยธรรม
นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเป็น
ซึ่งวิปสปท.เขาจะเอาเรื่องนี้มาคุยกันในอีกสองวันข้างหน้า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะมีการตั้งกรรมการสอบจริยธรรม คุณอนุสรณ์ จิรพงศ์หรือไม่
อืม
ประเด็นจริยธรรมนะ
ก็ต้องคุยกันนะคะ วิปสปทจะคุยกันวันที่ สิบหก นี้ค่ะ
ประเด็นจริยธรรมมันเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวมีความซับซ้อนและมีความลึกซึ้งมากกว่า ความผิดตามกฎหมาย
ถูกต้อง อันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเลยประเด็นนี้นะคะเขามีคณะกรรมการจริยธรรมก็คงจะต้องมาตรวจสอบดูพฤติกรรมกัน
ครับครับ
แล้วก็ว่ากันออกมาอีกทีหนึ่งนั่นแหละ
พอเห็นชื่ออนุสรณ์ จิรพงศ์ผมมีคำถามเยอะเพราะผมไม่รู้จักมาก่อนชื่อนี้ไม่คุ้น
อืมค่ะ
เราก็พยายามไปสืบเสาะหาประวัติของคุณอนุสรณ์เป็นใครมาจากไหน
หาข้อมูลประวัติ เป็นใครมาจากไหน
เอาละครับ
ก่อนหน้าที่จะเป็นสมาชิกสปท.
เขาบอกเคยเป็นที่ปรึกษาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละเพจสิครับทีละเพจทีละเพจสิครับ
อาทีละเพจ โอเคอ่ะ
นะครับเราไปเช็ค ปูมประวัติในเว็บไซต์ของ สภาสปทนะครับ
อืม
ก็พบว่าคุณอนุสรณ์เนี่ยนับถึงวันนี้อายุสักหกสิบ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะเกิด สองพันห้าร้อย
เกิดวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยถ้วนๆเป็นคน
สองพันห้าร้อยถ้วนปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบ
สองพันห้าร้อย
เรียกสอง
เป็นคน สองพันห้าร้อย
อ๋อเหรอเรียกงี้เหรอคนสองพันห้า
เป็นคนสองพันห้าร้อย
เออคนสอง
นับถึงวันนี้
ก็หก
อายุเต็มหกสิบย่างหกสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าเดียงสาพอสมควร
เออ
ไม่พอสมควรเดียงสาเลยล่ะ
ผู้ใหญ่อะ อืม
ประวัติการศึกษา
อืม
จบจากจบตรีและจบโทจากมหาวิทยาลัย
สหรัฐอเมริกานะคะ
เอ่อทัฟใช่ไหมออกเสียงเป็นทัฟ
Tufts University ค่ะ
ทัฟ University
Tufts University ของสหรัฐอเมริกาค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืมจบทางด้านกฎหมายค่ะ
อืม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 ไอ้ที่ ติดต่อไม่ ต้องกระมังโอ้โหนี่เอามีที่สถานที่ติดต่อไม่เอารีบรีบพลิกเพจออกเลยพอแล้วไปเพจที่สองจะไปลงเบอร์ของเขาทำไม
Bachelor Master of Arts อืม อ่ะลบทิ้งไปลบทิ้งไปอืม อืม
ไปกันที่เพจที่สอง
ที่ไปดึงข้อมูลประวัติสปทมาเลยนะเนี่ย
นะนะมีเบอร์โทรศัพท์
อ่ะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าด่วน
อ่ะเปลี่ยนหน้านะฮะ
อืม
ทีนี้ไปเพจที่สองนะฮะ ก็พบว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นสมาชิก
สปท
สภาสปทนั้นน่ะนะครับ เป็นอะไรมาก่อนนะ
เป็นที่ปรึกษาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท
เป็นที่ปรึกษาของ ซี อี โอ ปตทยุคไหนยุคดรไพลินหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นยุคนี้นะ
เออ เออ
ยุคใครอ่ะ
ไม่แน่ใจ
คือถ้าเรียงต่อกันถ้าเป็น ซี อี โอ ของปตทยุคปัจจุบันก็คือคุณเทวินวงศ์วานิช
ค่ะ
ถอยกลับไปก็คือดรไพริน
และก่อนคุณเทวิน ใช่ค่ะ
ไพรินอะไรชูโชติถาวรอะไรนะ
ใช่ค่ะ
ชูโชติอะไร
ชูโชติถาวร
ใช่ไหมชูโชติถาวรใช่ไหมใช่นะ
ค่ะใช่ค่ะแล้ว ใช่ค่ะแล้วก่อน
ชูโชติถาวรนะ
อืม
ย้อนกลับไปก็คือคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์
นั่นแหละค่ะคนไหนล่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นที่ปรึกษา ซี อี โอ ยุคไหนคนไหนของปตท
อืม
ไม่ทราบอ่ะ
อืม
ประสบการณ์ที่สำคัญ
ค่ะประสบการณ์บอกเคยเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานโครงการเงินกู้อีสานเขียวไทยอังกฤษนะคะประจำอยู่สำนักเลขานุการของนายกรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ยุคไหนเนี่ย
สามสิบสองอ่ะ
อ่ะอ่ะ ต่อไปครับ
นอกจากนี้ก็ยังเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการเศรษฐกิจและสังคมแห่งเอเชียและแปซิฟิก เอส แคป
ต่อไปครับ
เป็นที่ปรึกษาบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน
ต่อไปครับ
ที่ปรึกษาบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
โอ้ตาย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 เออผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ปรึกษาด้านไหนนะ
อืม นี่เป็นประวัติข้อมูลเบื้องต้นแต่ที่รู้ๆเนี่ยหลายคนก็รู้จักกันไปแล้วด้วยเหตุเนี่ยแหละไปนั่งรับประทานอาหาร
อืม อืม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  เอาเอาเอาพอเบรกกันตรงนี้กลับมาสีสันกันต่อ
พักกันสักครู่ค่ะ